หัศจรรย์แห่งลายมือตัวเลขค่ะ
ทีนี้มาดูการได้รับการช่วยเหลืออีกแบบหนึ่ง ใครที่มีเส้นอาทิตย์นะครับเส้นอาทิตย์นี่แหละ เกิดบนเนินจันทร์แล้วลากเข้ามาอย่างนี้นะ อันนี้ก็คือใครที่มีเส้นลักษณะแบบนี้ก็จะได้รับการช่วยเหลืออุปถัมภ์เหมือนกัน แต่การช่วยเหลือของตัวนี้มันจะมีคำว่าต่างประเทศ คนต่างชาติเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ถ้าคุณไปได้คู่ต่างประเทศนะ ดีเลยนะครับตัวนี้ การช่วยเหลือมีจะได้คู่ต่างชาติด้วย ใครที่มีเส้นแบบนี้นะ เส้นอาทิตย์เกิดบนเนินจันทร์เนี่ย ให้ไปหากินทางไกลต่างประเทศได้ละจะดี เพราะว่าตัวนี้มันอยู่ต่างที่ต่างถิ่นแล้วมันจะรุ่งเรือง มันจะรวย มันจะฐานะดี ถ้าเป็นลักษณะของการทำงานก็จะได้หุ้นส่วนนั่นแหละ คอยช่วยเหลืออุปถัมภ์ที่ดีด้วยเหมือนกัน อันนี้ทั้งนั้นมันก็ต้องดูกับเส้นวาสนาอื่นๆด้วยนะครับ เพราะว่าไอ้เจ้าเส้นตัวนี้นะมันอยู่ในตำแหน่งเนินจันทร์เนี่ยมันความหมายของมันก็คือ มันจะนำในเรื่องของความรักเข้ามาสัมพันธ์เกี่ยวข้อง แต่ข้อเสียนะ ข้อเสียมีเหมือนกัน คนที่คบเนี่ยมันจะมีไม่ต่ำกว่า2คนน่าจะมีไม่ต่ำกว่า2คน เส้นใจไม่แข็งแรง เส้นสมองไม่แข็งแรงเงี้ย คุณจะเกิดอาการลังเลแล้วทีนี้ทำไมล่ะ เอาจะเลือกใครดีล่ะทีนี้ นั่นก็ดี โอ้นี่ก็ดี โอ้มันคือไม่ต้องพูดดีๆ แต่นอกอยู่ว่า ในใจก็อยากได้สองอ่ะ ในสมองก็อยากได้เบิดแล้วทีนี้มันจะเป็นอย่างนั้นนะ มันจะมีข้อดีข้อเสีย ข้อเสียอย่างหนึ่งอาทิตย์มันคือแสงที่สาดส่องความอบอุ่น แต่ถ้ามันยาวนะ มันยาวมาก มันก็คือความร้อนรน มันยิ่งมาผ่านตัดตรงนี้ ตำแหน่งเนินลับเนี่ย มันก็ยิ่งให้ความร้อนรนความวิตกกังวล ในตัวเองอยู่เหมือนกันนะครับ แต่การช่วยเหลืออุปถัมภ์เนี่ยจากจุดนี้ก็มี ถ้าคุณได้เส้นวาสนาที่ดีนะ สมมติว่าคุณได้เส้นวาสนาที่ดี ไปอย่างนี้ หรือจะมาจากจุดนี้นะครับ สมมติว่ามีเส้นวาสนาอย่างนี้ ตรงๆไปอย่างนี้ หรือมีเส้นวาสนาจากจุดนี้วิ่งเข้ามาค้ำอีกทีนึง และเส้นคุ้มกัน ตัวนี้ก็ดี เส้นอาทิตย์ตัวนี้เกิดจากเนินจันทร์ก็ยาวดี ไอ้ลักษณะแบบนี้แหละครับ เขาเรียกว่าหงส์เหนือมังกรนะครับ หงส์เหนือมังกรได้เลยนะ ถ้าเส้นอุปถัมภ์คุ้มกันก็ดี เส้นอาทิตย์ก็ยาวดีแบบนี้นะครับ มันจะโดดเด่นมากกว่า อย่าลืมว่าการที่มันจะได้ดีมากดีน้อยแค่ไหนนะครับ มันก็ต้องดูองค์ประกอบของ 6-7 เส้นคือเรานั่นแหละ เป็นตัวหลักว่ามันเข้มแข็งดีหรือเปล่า แล้วตัวที่เข้ามาส่งเสริมเนี่ยเป็นอิทธิพลเข้ามาส่งเสริมเนี่ย มันจึงจะนำมาซึ่งความสำเร็จที่ได้มากขึ้นนั่นเอง อย่างบางคนมีอย่างนี้ก็มีออกมาจากเรือนศุกร์ทีนี้ถ้าเกิดว่ามันเป็นอย่างสีเขียวตัวที่ขีดให้ดูนี่แหละ แต่ไม่ได้หมายว่ามันอาจจะมีทั้งสองเส้นนะถ้ามีสองเส้นได้มันก็ดีอีกนั่นแหละ มันก็คือได้รับการคุ้มครองช่วยเหลือเหมือนกันเพียงแต่ว่าในส่วนนี้ มันเป็นเรื่องของญาติพี่น้องคนใกล้ตัว เพื่อนสนิท อย่างนี้นะครับถ้ามาอย่างนี้ก็คือการได้รับการช่วยเหลือดีได้ทั้งเงินได้ทั้งมรดกเลยทีนี้ อันนี้มันก็คือการช่วยเหมือนกันเพราะว่ามันได้มาอย่างง่ายๆนะครับมีคนในครอบครัวและสนับสนุนทางธุรกิจก็จะร่ำรวย ลงทุนอะไรก็จะประสบความสำเร็จ ขาดเงินก็จะมีญาตินั่นแหละพ่อแม่พี่น้องแหละคอยช่วย ไหมมันก็เกิดการอุปถัมภ์ได้เหมือนกัน นะครับ ใครที่มีอย่างเส้นตัวนี้เข้าเนินอาทิตย์ก็ดีเข้าเนินเสาร์ก็ดีเพียงแต่ว่ามันอย่าขาด เท่านั้นแหละถ้ามันขาดก็ หยุดตรงนี้ก็คือลำบากแล้วนะถ้ามันขาดเสียแล้วนะ เส้นตัดเส้นขวางเส้นหนักๆเยอะๆไม่มี นั่นแหละคือการอุปถัมภ์อีกเหมือนกัน มันหลายจุดนะครับการอุปถัมภ์เนี่ยแค่สมมติว่าเนินพฤหัสก็เต็มเนินต่างๆนี้ก็เต็มดีแต่มีเส้นอุปถัมภ์นี้ในฝั่งตัวนี้ หน่อยเดียว แต่เส้นวาสนาดีอย่างเงี้ยเส้นวาสนาจากเนินจันทร์ถึงใจเงี้ยมันก็ได้แล้วนะความอุปถัมภ์ก็ได้ดังใจแล้ว เพียงแต่ว่าต้นทุนในมือนะ มันจะต้องเป็นตัวบอกก่อนว่ามันจะมาดีมามากมาน้อยแค่ไหนนั่นเองนะครับ